ด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเอิ้นปิ่นทองออกมาแต่เช้าปานนี้มีธุระหยังกันบ่น้อพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ปิ่นทอง พ่อก็แม่ว่าลูกได้ไงเป็นบ่าวมาหลายปีแล้วเด้ อยากให้มีลูกมีเมียจะได้ลูก พ่อก็แม่อยากอุ้มหลานเด้
แม่ละปิ่นทอง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเรื่องนั้นน่ะปิ่นทองยังบ่คิดเลยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
บ่คิดเด้บ่คิดว่าสิเอาเมีย
บ่ท่านได้คิดได้สนมเบอร์
เพิ่นสิเอาผัวเพิ่นว่า
วายบ่แม่นเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะมื้อนี้ปิ่นทองไปเฮ็ดเบาหลวงบักใหญ่งามงามก็เลยสิพาอามาตย์ไทยคุณนี่ออกไปแล่นเบาหลอกเมืองหลอกคำก็เลยสิมาขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่นี่แหละพระเจ้าค่ะ
แต่ว่า
ฮะ
เกิดเรื่องไงแล้วตอนนี้
เป็นหยังล่ะ
หางเชียงเฮ็ดเบาเสีย
เอาเขาไปปล่อยไปแล้วตัว
เจ้
เนี่ย
โอ้แม่ว่าข้อบ้านเดี๋ยวนี้สิไปช่างว่าวอีกว่าสันทอง
สิไปนำเอาเบาสันเลย
นี่หมกมุ่นแล้วในห้องเนี่ย
ฮะ
เริ่มหมกมุ่นทางเพศแล้ว
โอ้ยเนาะ
หาเมียให้ลูกได้แล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่ถ้าเป็นเช่นนั้นผมใช้กุฏิกราบทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่กระเทินชุนเสด็จสวรรค์พร้อมกันเบิดอยู่นี่ไป
เสด็จ
โอ้ย
โอ้ย
พักผ่อนนั่นตัว
เป็นบอกไปทัวร์นะเว้ย
เอาพักผ่อนแต่ตัว
ว่าผสมก็เป็นสนมมาหลายปีเลยเนาะ
โอ้ยเป็นยังกันเป็นละทอบ่รู้ไรอยู่นะ
ปากปากเราบ่แดงตัวมัน
ไปหาท่าปากแดงคุณ
บ่
แต่ว่าคนหักคาตัวเด้อ
เออเรื่องท่าปากแดง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างสรรค์แม่พยานลำเพลินส่งต่องานก่อนลำที่คุณรุ่งนภาเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นขุนหันห่าวข้องเมืองสีเรื่องหงขุนชียานข้องบ้านบ่หงเฮืองปิดข้องลูกเจ้าฝ่าพญาใหญ่พระบุญดา
และเหตุผลใดกันน้ออายที่เข้ามาดนใจให้ทางอายเป็นลายตา
กติกน้ำผู้ใดเนาะ
แล้วมันคือมีอย่างยังบอกเป็นลางว่าอาย
พี่ฝากครับ
มีไผสอนเข้าป้อนใจ
<laughs> เอาเบิร์ดมาจะเป็นเงิน
และย้อนคิดว่าเป็นคนใช่ก็เลยง่ายขอห่วงฝัน
ติ๊กน้ำไปนอนเนาะ
คนนิสัยใจสำราญออกอาการแล้วบ่อาย
ยิ้มหวานๆแล้วพี่จะหาแฟนให้หมดเลย
ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะอนุคุณป้อนน้ำกันค่ะขอบคุณค่ะซอยบอกน้องแน่รักแท้แปลว่าอะไรอยากบอกความหมายที่ซ่อนในหัวใจอายนั้ อยู่ร่วมกันมานับเวลาก็นานแสนนานประคองความรักร่วมกันเพื่อวันที่ดีของเราสุขเศร้าเหงาใจก็มีไอ้เคียงใจเรื่อยมาคือน้องคิดว่าบ่มีใครมาแทนเงา แต่แล้วความฝันที่ใจคอยเฝ้าก็ร่วมมีเงาของใครต่อคิวลายโบ หาทางโทษก็บังอ่อนพ้นก็ลอยน้องเขาพีหาทางโทษก็บังอ่อนพ้นก็ลอยน้องเขาพีเก่งอีหลีไม่ใช่เจ้าสู่ไฟสองอยู่ใส่ตั้งแต่ใดเขาห่วงทั้งฝันอยู่น้ำกันปานคนผู้เดียวก็เกี่ยวไผมาสอนหาทั้งก้อนรถป่าพ่อคนใหม่เห็นไผบ่ได้คำหวานจอยหลังมา อยู่ต่อหน้าอายก็ว่าหักน้องบ่มีไผสำรองจองพื้นที่ใจ ดอกสานสัมพันธ์มาก็ว่าหลายปีน้องก็บ่เห็นมีวันที่อายนอกลอกออกที่หัวใจจะน้องบ่มีทางออกคำหักอายบอกมันเอาตึงตึงใจ เวลาผ่านไปอายเริ่มออกลายให้เห็นคาสโนว่าเลือดเย็นขนาดคุณแผนยังอาย ไปย่างสื่อของผู้สาวเน้นตายังหลงไหลแค่น้องหันหลังให้ยังหวานใส่สาว เคยหวานชื่นก็ได้กินขมลบร่วมใจเนาเคยหวานชื่นก็ได้กินขมลบร่วมใจเนาทำเบาๆนี่ย้ำรักแหลกไม่มันแหลกที่ยังน้องรักปากพ่อน้องฟังทั้งใจแค่รับหลังนั่นคือความหมายอ้างใจมันฟองมัดใจน้องกะกุ้งกันใจคงคือแค่นี้บ่แม่นก่อนที่ทานไว้ เจ็บหลายปานถึงอายตีคุณตาอยากไป บ่ค่าก็คงบ่ตายแก่ใจ อยากกันใจห้องย้ำเจ้าย่อว่าอายรอละอายมันแห่งส่งคือผู้ชายอบอุ่นอุ่นเพิ่นบังใจอยากมีผู้มาไอฟังใจน้องไว้ จัง ตั้งหลักกะเที่ยวหาทั้งตอนตั้งหลักกะใจหางกะต่อเฮ็ดตั้งลอยอ้อยทั้งวันใส่ผู้สาวหลงไหลแห่งลืมใจเพิ่นแค่แบบปีนอยู่บ่เศร้าต่อดาวเว้าดีขนาดหอดฟังหากะจอบอนคู่คังแบบทำหลังในพระบังกูไม่ เอาเกลือมา ใจ น้องขอตาย แล้ว ขอบคุณ รางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณทุกท่าน
อาจารย์ณัฐพลเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแสงใสใส คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็น คิดอยากเจอ อยากมีเธอเคียงข้างนั่งคุยกันลมเย็นเย็นคงหา ไอตรงเมื่ ลูกผม ไต่แสงจันทร์เสียงเบาเบาส่งจำนั้น ดังสวรรค์บรรจงส่งมา ตาท่านจ้องว่าเรากาดเกลือนตาท่านจ้องว่าเรากาดเกลือนคือเดินอยู่ฝ่าสุดคนทักลายแต่ว่าไอ้สั่งมาห่างกับเธอบ่ได้เจอสิ่งที่ใส่ทุกพี่อยากนับว่าผมมองดูฟ้าขึ้นได้เงาเงาแห้งอยากเห็นหน้าเจ้าพ่อได้เบาสู้ฟังด้วยใจหวังว่าคนแรกและสุดท้ายหากเจ้าได้จนบ่เป็นบ่บังยามมีทุกข์พี่อยากเล่าให้ฟังสิ่งได้คิดได้หวังอยากไปอวดคนดี หูบ่นอว่าไอ้คิดหัวเจ้าฟ้าอีเลือดเทือเท่าไอ้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนดีจะบอกความในใจ ด้วยใจหวังว่าคนแรกและสุดท้ายหากเจ้าลายจนบ่ปิดบ่บังยามมีทุกข์พี่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดได้หวังอยากไปอวดคนดี หูบ่นอว่าไอ้คิดหอดเจ้าฟ้าอีเลือดเทือเท่าไอ้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนดีจะบอกความในใจเห็นไผกับบ่คือเห็นเจ้าเห็นไผกับบ่คือเห็นเจ้าเงาเงาเป็นมันเป็นแกนความเหียนคิดฮอดแต่หน้าไอ้เป็นบาอยู่คนเดียวแก้วสะอื้นใจไอ้บ่ดังคำเอ้ยคำไอ้ฮักแต่เจ้า เงาเงา ซึมซึม คิดถึงเอิงเด้อ จากพระเอกจักรอันธพลส่งมอบความบทความสื่อต่อที่พระเอกช่างจักรพันธ์เพชรปานแพง
เอามวนพี่น้อง